สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel ค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้องมากินข้าวอยู่ร้านป้าแมวลุงกบอีกแล้ว มื้อนี้มีพิเศษนะคะเด้ออัน ส้มผักค่ะ ส้มผักอันส้มผักน้องหยังน้ออันนี้เนาะ ส้มผักน้องปุ๋ยเนาะค่ะเนาะแม่น้องปกป้องพุ่นน่ะให้ลูกซ้ายเบิ่งลูกซ้ายก่อนค่ะ นี่พุ่นน่ะ อุ้มบ่ไหวแล้ว <laughs> เป็นหัวเรอ อุ้มบ่ไหวแล้วอุ้มบ่ไหวแล้ว จ้ะอุ้มบ่ไหวแล้วจ้ะ เป็นหมอเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ผลค่ะ ก้อยสดๆเลยค่ะพี่น้อง นี่นะ
เป็นอะไรมาดาม ชิมสักก่อน
แซ่บป้าแซ่บ แซ่บมื้อเนี่ย แซ่บซุมื้อ พริกเผากองนี่ไง มาลูกมา ร้านน้อยค่ะ ถ้าเอาจานก่อนค่ะ ส้มผักค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่เอ็ดก็บ่แล้วดอกไอ้แมวค่ะ เลยอายเลยอาย
เอาน้ำ มาจ้ะพี่น้อง
บ่ได้กอดนี่แล้ว
กินข้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ
เป็นมาอิสระบ่ต้องบ่ให้กอดแล้วเรื่องกอดก็บ่ให้กอด
แซ่บค่ะ มาพี่สาวกินข้าวมา
เอาเลยจ้า ก็เปลี่ยนก็เลย พัฒนาใส่ไข่
แซ่บขนาด
ไปยัง นักบ่เจ็ดสิบ จะถามได้ก็บ่ให้ถาม
บ่ให้ถามแล้วบ่นี่น่ะ อะไร
มาหลานหน่อยค่ะ
ที่เราจะถึงจะบ่สู้จะของเนาะ แต่ต้องหมอต้องแหลมันจะเป็นผักเนาะ
หิวข้าวเลยลูก ร้านหน่อยค่ะ แบบนี้ สวัสดีครับ จักเดือนแล้วฮะ8 เดือนจ้ะ น้องปกป้อง ตื่นมายามเช้าก็ฟังเพลงได้เนาะ นี่ค่ะ อืม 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 หนาวไหมหนาวไหม หนาวไหมหนาวไหม
191
ร้านลุงค่ะ แม่ไปให้กับเขาว ก๋วยเตี๋ยวไปใส่น่ะ ฮะ ให้ก๋วยเตี๋ยวไปใส่
แต่งเครื่องให้ป้าเพิ่น
โอ้บ่
ยายที่ชอบเข้าไปบ่ได้เห็นเด้อ
อืม อืม
ลูกกันนะ ไล่เพิ่งมาดามกินข้าวบ่ลูกฮะ
วันจันทร์มาก๋วยเตี๋ยวป้าไปเลี้ยงอันเล็กน้อย
เมื่อไหร่จ๊ะ
วันจันทร์
อาจารย์เรียกใส่เนาะ
จ้ะ นี่ อันศูนย์เด็กๆเนี่ยค่ะ วันเกิดจ้ะ
แล้วโอกาสเนี่ยจ๊ะ
วันเกิด
โอ้วันเกิดเหรอ
จ้ะ
มันเกิดมาดาม
อืม อืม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  มาไปแจกน้ำกันละนี่บอกไปแจกน้ำกันนะป๊อกๆเนาะไปน้ำกัน อืม ขอบคุณค่ะป้า
จ้า
ป้ามันเสื่อมหน้าของน้อง อ่ะเอาไปใส่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ดูมาดามนะ อยู่กับมาดามนะ
เป็นบางไงแล้วเหรอ ก็เห็นแล้วพอเห็นชั่วมืออ่ะ
อยู่กับมาดามนะ น้องอยู่กับมาดามนะ นะ
ก้อยพี่น้องก้อย
โอ้เพิ่นจะให้อุ้ม
คุณอ่ะ
เพิ่นจะให้อุ้ม โอ้โห หนาว คักเนาะอากาศเนาะ อากาศหนาวค่ะ โอ้ยมาดามกินเป็นน่าอร่อย น่าอร่อยจังนะมาดาม กินข้าวอร่อย
มาเลยใจเลย จ้า
เราปีใหม่ที่สิค่ะ
น้องหนาว <laughs> มากินข้าวจ้า
ค่อยโจ้เบียร์เนาะขอ โจ้เบียร์สลาวะ
อันเพื่อนชื่อก็
เมา
อันถ้าที่วางเขาอันเขาเรืออันให้ไกลไปยังอยู่บ่บ่ไปยังบ่
มันเป็นยังมีเมื่อวานนี่พี่มึงสิ
เอาเมื่อวาน
แล้วมาเห็นใจแล้วกินหรอ ใจเรามี กินมันก็ให้กินกิน
ป้าอัน ป้ากัลยายังบ่ตื่นบ่
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียก หลานอยู่นำผมบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นจำหน้าได้แล้วเพิ่นบ่ให้แล้ว
แม่น คันนอนแห่งเต็กเขาบ่ได้เฮ็ดเลยเวียก เพิ่นจ้อง
หลานน้อยพี่น้อง คุณยายกินข้าวจ้ะคุณยายจ๋า
กินเลยครับคุณยายคุณยายได้พี
ก็เดี๋ยวคุณยาย เอาดีค่ะ
โอ้
มาค่ะ
อย่างดี
โอ้อู้ว่าซั่น
เอา อีตาต้น
ตะต้น
เมื่อนั้นไปขามไปเบิ่งบางหม่อนมันยังบ่สุก
มันยังบ่ทันได้เป็น
เป็นมันร่วงเหรอ
มันเบิดสุดแล้วมันสิออกสุดไหมบัด
โอ้ยเอา
เฮ็ดยังกินคุณยาย เฮ็ดยังกิน
เอาไปไว้ เดี๋ยวยายหาทางคุณยายก่อน
โอ้ ตาต้นเลย
เดี๋ยวนำเดี๋ยวคุณยายสวัสดีครับคุณยายแล้ว เดี๋ยว
อืม
โอ้ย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 
ขั้นแก้วขั้นแก้ว
อืม
สักเดือนแล้วนี่
แปะ พ่อกันแล้วก็ยาๆบ่แม่นบ่
วะอันนั้นยังขึ้นอยู่5 เดือน5
อืม
เดือน
แม่นบ่เด้อ
อาหารเดือนมันก็เพิ่งขอเนาะ ไว้เนาะ
5 เดือน
อืม
6 เดือนยังไม่ได้กินข้าวอยู่
บ่ อันนี้กินข้าวโอ๊ตเลย
ยังไม่ได้กินข้าว6 เดือนเขาไม่กิน
เออ อันนี้กินข้าว
กินแต่นมบ่จ้ะ
กินข้าวยำกินข้าวเม็ดอันนี้
อืม
กินข้าวโอ๊ตกินข้าวยำกินข้าวเม็ดครับ ไม่รู้ เม็ดผมก็กิน อันยังต้องปากก็บ่ได้อ้างับ ปุ๋ยสีตา สีตาไวๆเลย บ่ลูก
มันต้องนอนไงอันนี้มันจะมาเล่น
อืม
หยาบ หยาบเลย มันหยาบตัวมันล่ะ ก็คุณนอนหาโมง สมพักกับเป็นตะแซ่บเนาะมา
แซ่บแซ่บ พอดีเข้ากันแซ่บ อืม
แล้วได้
อืม ค่ะ